สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็วันศุกร์ที่ 15 ธันวาคมนะคะพุทธศักราช 2566 ค่ะ คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้ง QR code ลูกค้าก็สามารถสแกนไลน์ได้ค่ะแล้วก็เบอร์โทรให้ท้ายคลิปนะคะสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ Yanmar รุ่น YA75 นะคะ เครื่องยนต์8แรงนอกนะคะคันนี้ส่วนระบบเกียร์6เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู คลิปกันเลยค่ะ จะเป็นพรวนที่หน้าดินนะคะสำหรับวันนี้ คันนี้ก็สีเดิมๆสวยๆจากญี่ปุ่นเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บมือควงค่ะ นี่นะคะเกียร์ก็จะมีเลขบอกค่ะ นี่จะเป็นเกียร์1 2 3 4 5 6แล้วตรงนี้ก็จะเป็นถอยหลังค่ะตรงนี้ก็จะเป็น เกียร์ว่างแล้วตรงนี้ high แล้วก็ low นะคะช้าเร็วค่ะ จะทำงานควบคู่กันนะคะ แนะนำให้สับตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยสับตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพรวนดินเกียร์หนึ่งค่ะ ปรับล้อหลังนะคะให้เข้ากับหน้าดินนะคะ คันนี้นะคะสามารถถอดโรตารี่เอาไปลากสาลี่ได้ด้วยค่ะหรือว่าจะพ่วงเป็นหัวหมูผานไถอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการเอาไปตัดหญ้าด้วยลูกค้าสามารถเนี่ยข้างหน้าตรงนี้ลูกค้าเอาไปแปลงได้เลยนะคะใส่หัวตัดหญ้าค่ะ นี่ไฟหน้าติดปกตินะคะ นี่จะมีไฟเป็นสูงไฟสูงไฟต่ำนะคะ ก็จะปรับตรงที่มือเลยค่ะไฟสูงต่ำ เดี๋ยวเรามาดูโรตารี่เกียร์ไฮกันบ้างค่ะ นี่ก็จะเร็วขึ้นเยอะนะคะ นี่พวกของเหลวแล้วก็เช็คให้พร้อมใช้งานแล้วค่ะลูกค้าไปก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ราคาคันนี้นะคะเราตั้งอยู่ที่ 32,000นะคะพร้อมส่งไม่เกิน400โลนะคะถ้าเกิน อาจจะมีบวกเพิ่มนะคะ500ถึง 1,000 เป็นประมาณนี้นะคะเพราะว่าค่าส่งเขาจะคิดเป็นระยะทางนะคะจะส่งถึงหน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์2ค่ะ เกียร์2โลนะคะ เราจะปรับล้อค้ำยันให้ลึกอีกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราตบไปที่ไฮบ้างนะคะ ถ้าใช้งานจริงเราจะแนะนำแค่1 2 3นะคะ เพราะว่า4 5 6จะเหมาะในการลากสาลี่มากกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นถอยหลัง1ค่ะ เวลาเข้าเกียร์นะคะ ต้องให้มันเข้าล็อกนะคะ ถ้าไม่เข้าล็อกรถก็จะไม่ทำงาน คลิปนะคะก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ